ดอกงามๆเลยครับปาดเห็ดคู่แฝดครับละโงกขาวมาอีกแล้วครับปา
ดอกที่สามจ้า
ดอกงาม
อยู่บ่ไกลกันได้เนี่ย
เห็ดผึ่งดำครับ ด้านหน้าเป็นเห็ดตรงฝนนะครับ เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บได้ครับนี่ยิ่งเห็ดผึ่งดำนี่รสชาติแซ่บแม่งครับ เหมือนกับเห็ดผึ่งต้องแดงครับ แซ่บแห้งครับนี่นี่ มื้อนี้คืมฝนได้เศร้าเลยโอ้โห เอาแห้งครับ
หอนแห้งอู้นี่เด็ดดอกหนึ่ง ที่นี่ กำลังออกเหรอเห็ดผึ้งดำ นี่เห็ดตรงฝน
เห็ดปลูกเดียว เห็ดละโงกขาวครับนี่ดอกหนึ่ง นี่เป็น เห็ดเป็นคล้ายๆเห็ดดังแห ดอกงามๆเลยครับปาดเห็ดคู่แฝดครับละโงกขาว ครับ ดอกงามๆเลย
สุดยอดเลยค่ะ อ้าให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งยาวคู่กันเลยไหม
คู่แฝดเลยครับ
อ้า คู่แฝด
นรก
มา
ดอกงามๆเลยครับหวานๆเลย
สองดอก มาแน่ค่ะ
ไปหากันต่อครับแถมมาอีกแล้วครับปลา
ดอกที่สามจ้า
ดอกงาม
อยู่บ่ไกลกันได้เนี่ย
ๆส่วนเดียวกันเลยครับ
อ้า
ดอกงาม
โอ้
ๆหวาน
สุดยอดเลยค่ะ
ๆดอกนึงมันบ้านนะครับ เท่า ข้าเจ้าไว้ทำพันครับ
ว้าวเห็ดดินอ่อนๆเลย
นี่ทินดอกนึงครับงามๆอ่ะพี่เดี๋ยวนี่ต้นนี้ต้นนี้
มันแก่บ้า
ว่าเอาแต่ดอกของสีนะครับ ดอกนึง แยกต่อครับ ครับ
กำลังออกเหลือน้อยเต็มเลย
เรียกตรงนี้ว่าเห็ดลังเหล
แดงกอค่ะ
เราไม่ค่อยใหญ่
ดอกมันเป็นอย่างนี้
ครับ
สองดอก อืมคนเหยียบมันบ่
ขาหักนิด
อุ้ยเห็ดรังแหลกออกเป็นหมู่เลยจ้ะ โอ้สี่ดอก
มีเจ้าที่บ่
เฝ้ากันหมู่เลยเนาะ โอ้ สูงแฮะ
กลิ่นหอมนะครับเห็ดชนิดนี้ครับ ดอกตูมมันกับดอกหนึ่ง
ฝนมันตกเห็ดมันสิบ่ค่อยงามปานใด ฝนตกเมื่อคืน
มันดอกตูมมันอยู่ข้างไหนบ้างนะ นั่นแหละเออ
กำลังออกจุ่มหน่อยนะ ใส่พริกตะกร้า
ดอกไงมันตัวน่ะ
โอ้ดอกงามเนี่ย
โอ้ย ครับเห็ดสิ้นดอกขนาดนี้เอาไปต้มนะครับมันเป็นยานะครับ บ่ถึงกับแก่มากนะครับ ต้มเป็นยาได้ครับรุ่นนี้ นี่ต้นหวานอย่างเนาะพี่น้องหูจักบ่ครับ ผู้ใดหูจักคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนี่ต้นหนังสีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสมุนไพรนะครับ เห็ดมันปูครับดอกงามๆเลย ดอกงามสีสมเต็มเลยครับปูนออกเป็นหมูเลยปูน เห็ด
เห็ดแดง
แดงครับนี่ ว้าว
เหือ
เห็ดกอแดงคุณครับ
เห็ดกอแดง ฝนตกใส่เนาะ แม่นบ่เห็ดกอแดง
มันเถาแห้งเบ้า นี่ครับเห็ดละโงกดอกงามๆเลยครับ ว้าว
โอ้ยดอกจูม งามแฮง
แมน
คือมีดอกเดียวเนาะ
มีดอกนึงมันบ้านนะครับ
อืม
บ้านสามารถเอาไว้ใส่ได้อยู่ ส่วนขา โอ้โหตกน้ำเด้อ โอ้โห ว้าวเห็ดละโงกครับ
โอ
จักด้อกอ่ะ
ย งามแฮง
สองดอกครับออกคู่แฝดเลย โอ้เสียดายมันบานเนาะ
อืม
แต่ว่าบ้านนี่งามเลยครับ เบิ่งครับ
ล้างมันเอาแกงรวมกัน
อืม นี่สินะครับ นี่ครับแต่เรื่องสิครับ ไปหากันต่อครับ ดอกหนึ่งครับ
อู้ดอกใหญ่แฮง
ว้าวขึ้นมาลูกหู
อู้
ดอกงามๆเลยครับ นี่แหละ เบิ่งครับที่ได้มันบ้าเนี่ยอื
อู้ย
ม หามามาใส่กระตะกร้าครับเดี๋ยวม้วนเอากันครับ นี่ครับ งามอยู่ครับดอกนี้ครับดอกใหญ่เลย อันนี้ดอกมันเถา เห็ดยังอ่ะทั้งนั้น ครับอันนี้เห็ดตรงฝนนะครับคู่หนึ่งครับออกสองดอกเลย นี่แกงแสบกับเห็ดขอนเลย ว้าว
ว้าว เห็ดผึ้งขาวดอกหนึ่ง
เห็ด ครับ ดอกงามๆอยู่ กำลังขึ้นไม้เด้อครับพี่น้องเด้อ
อืมเห็ดแดงกอ
เห็ดกอได้ไงครับ
คือมีดอกเดียวอ่ะ
เนาะดอกตุ้มๆครับ เบิ่งเดียวออกบ่ออกใหม่บ่จังได
อุ้ยเห็ดละโงก
นี่ดอกมันเฒ่าแล้วครับ
เหลืองมันเฒ่า
ดอกงูเหลืองเนาะเฒ่าถึง
แต่ก็ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ ครับตัดขาไปนะครับ หากันต่อ แค่นี้ได้สาหลัดแล้ว
ได้เก็บแม่นบ่
อืม ดูแล้วครับเห็ดเผิ้งขาว
เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มกระตาแล้วได้นี่
<laughs>
หาเบิ่งหาเบิ่ง
นี่ว่าเห็ดมีอีกบ้างนะมั้ง น่ะจุ่มมันบ่นั่นน่ะดอกหนึงบ่
ไห
นั่นดีนี่ครับแต่ใบไม้นั่นดีครับนั่นดีครับ
เออนั่นเด้
ดอกงามๆครับ
ดอกหนึ่ง
อืม มีดอกเดียวเนาะ ดอกงามเนาะ
งามไหน
โอ้ยอย่าเต็มไม้เต็มมือครับ ว้าว หาเบิ่ง
ไปกันต่อปะหาไหม นี่เห็ด
เห็ดอันนี้เห็ดน้ำหมากครับ
เห็ดน้ำหมากจักดอก
สองดอก
สามดอก
สาม โอ้มันยุ่งไต่ใบไม้เนาะ
เจ้าแนมบ่เห็นบ่
เออคนที่ครับข้างหน้าครับก็มี
พูนดิ
เห็ดน้ำหมาก แกงแสบนะครับผู้เฒ่ามาก
อืม น้ำมันแดงดีเนาะ
ๆแมนคือเห็ด แดงกอใหญ่เลย นี
นี่เห็ด่ผึ้งขาว
ดอกตุ้มๆเลย
สองดอกนี่จุ่มหน่อยมัน
ครับดอกนึงครับ ปิดไว้นะปิดไว้นะปิดไว้ปิดไว้เออ เอาเอาแต่ดอกใหญ่นะครับดอกน้อยเอาไว้มันใหญ่
ไอ้สองดอกกำลังออกใหม่บ่
แมน นะครับ
ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อตื่มกัน
นั่นเห็ดผึ่งกระเบ้าดอกนึงครับบักใหญ่เลยครับ
อุ้ยนี่เด้เห็ดเผิ้งขาวโอ
สาลันแต่ไม่ไม่ เห็ดผึ่งขาวตัวนั้นครับโอ้้ย
ย
หมาเลยครับออกมองเดียวนั่น
งามแน่กำลังออกอีกเด้นี่เขาว่านี่
จุ่มพอดีเลย
จูมมีแต่ดอกงามๆเบิ่งดิล่ะสองดอกพุ่น
ครับ
โอ้
หมานหมานครับเขาเรียกว่าเห็ดสามทหารเสือ
อืม นี่เห็ดเผิ้งกระเบ้าค่ะ
นี่ครับกระเป๋าดอกใหญ่ๆแล้วครับ
กำลังงามๆเลย
แมน สุดยอดเลยครับ เห็ดอะไรเอ่ยครับเห็ดผึ่งกระเบ้าครับ
เห็ดเผิ้งกระเบ้าดอกหนึ่ง
ครับมาขึ้นฝนตกมาได้ครับนี่งามโอ้พอดีสองดอก
อุ้ยนี่ อุ้ยสองดอก แต่มันบานแล้วเนาะ
แมน
อืม
หมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่ ครับโอ้ ดอกงามปานนี้แหละครับ
อืม
หลุนๆน้ำกันมวนๆครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศเย็นๆครับฝนตกไปเมื่อคืนครับ นั่นได้แล้ว เห็ดอะไรเอ่ย
เห็ดผึ้งขาวหนึ่งดอก
สอง
โอ้สองมันติดกัน
แม่นครับแฝดเลยนี่นี่ครับเบิ้งเบิ้ง
อื ม
เบิ้งเบิ้ง
เก็บไปเก็บมาก็งามอยู่เด้อนี่
ครับ แมน อู้ดอกกันนี่กันก็แกล้ง ไข่เห็ดละโงกขาวครับ
ไข่ละโงกขาวดอกหนึ่ง
คือยังหมูออกผู้เดียวเนาะโดดๆ <laughs> โอ้ยเนาะหมูบวกไปใส่เหมือดนี่ สงสัยหนี้ไปลบโควิดบ่
ไข่เห็ดละโงกขาว
เห็ดหลังเขียวครับ
ดอกนึง
บ้านแล้วล่ะเริ่มบ้านแน่แล้ว
แต่มันแข็งอยู่ได้
นี่ครับดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งงามๆเลย
ว้าว เห็ดหลังเขียวนี่คือเห็ดหลังอ่อนเลยเนาะแต่บ่มีกลิ่นนะครับดอกหนึ่งครับดอกตุ้มครับ ปวดปูนทั้งนานบ่
ตี หลายอยู่ตัวนี้อุ้ยออกเต็มเลย
อ๋อ โอ้ยมัน
พี่
มันเท่าว่าล่ะนั่น บ่บ่เท่าครับ
ได้อยู่เอาได้อยู่มันแข็งอยู่
อืม นี่ครับนี่โอ้นี่ไม่นี่แต่ไม่ต้องนี่
โอ้นี่เลยจุ่มจุ่ม
โอ้ยดอกมันเถา
โอ้เอาบ่ได้
นั่นเถาเมื่อแล้วครับนั่นโอ้ดอกหนึงผมมีล่ะ
สร้างมัน ให้มันเป็นเชื้อปะ
ปะเอาอ้อมมึงมันนะพออีก
สงสัยบ่มีคนหาบ่ นี่ดอกหนึ่งบ้าน
โอ้ดอกบ้านครับ พอได้อยู่ แข็งอยู่เด้อ ทั้งผีมีบ่ อ๋อนี่ครับดอกหนึงครับ
นี่เด้เนาะ อู้มีแต่ดอกงามๆเลยแต่มันบานแหม
เนาะเห็ดหลังเขียว ท่านี่มีไงว่าไอ้เอาไปปิ่งป่นนะครับ แต่ผมว่ารสชาติมันคล้ายกับเห็ดขาวดินเฮา
แม่น อืม
เห็ดอีหยังอ่ะ
เบิ่งเบิ่งมันเฒ่าบ่ เฒ่ามั้ง
เฒ่าทิ่มแล้วเอาบ่ได้ครับ นี่ครับ
นี่ เห็ดแดงดอกหนึ่ง
เห็ดแดงกอกำลังขึ้นใหม่ดอกน้อยเนาะ
จูม แต่มันงามเด้เนาะ
ออก อืม
คันดอกใหญ่ๆนี่แป๊บเดียวเต็มกะตาเห็ดกอค่ะ งามงาม
ดอกตุ้มครับเม็ดกอครับ
ได้สามดอก
นั่น มันมาแล้วครับมองนี่ครับเอาละเด้อตาลันเด้อเต็มกระตาโดเรมอนเฮาบ่บัดนี้รุ่นเบิ่งพี่น้องครับ
<laughs>
ในรุ่นในรุ่นในรุ่น ครับตัดขาไว้ให้เป็นเสือนะครับ ไข่ละโงกครับนี่ลงร้อยของเซียนครับ
แตกหมดเอาโลด
นี่
แต่เราก็ยังเห็นอยู่เนาะดอกหนึ่งเนาะ
แมน โอ้โหเด้งดงเลย
เฮ้ย โฮมเห็ดละโงกขาวเด้เนี่ย
โอ้
ของเราเก็บแต่ก่อน
แมนครับ อืม เหลือเบิ่งมีบ่ไข่หนึ่ง ตั้งหนาบ่แบบแบบ ฝุ่นนะ แมนแมนแมนอยู่นั่นนั่นตั้งนานนั่นนั่นนั่น
นี่ไข่หนึ่ง
ขาวๆนะครับกำลังขึ้นใหม่ เห็นบ่นะครับ
อืม
อืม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 
เอายากแฮะ มันติดเครือไม้
อืม
อ่า ได้แล้ว
ละโงกขาวครับโซนนี้
แต่ห้อยเขาเคลียร์หลายเนาะ เขาแกะเอา
สุดก่อนที่เฮาเก็บหลายเด้
แม่น
มันถือว่ายังออกน้อยตัวช่วงท้ายล่ะเอางามๆครับไปหากันต่อ เฮ็ดจังอะไรนั่นนี่ เห็ดปวกบ่
เห็ดปวก ดอก อุ้ย ดอกแข็งดีเดะเนี่ย
แม่น งัด งัดงัดอืม
อืม งามๆเลยค่ะ
สอง เหลาขาหายมันงามๆครับ อืม ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ เห็ดปวก ใครในนะครับฝนตกมากๆนะครับเฮ็ดให้ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาชุ่มเย็นนะครับเบิ่งเนี่ย ครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึงนะครับที่ผมก็สลัดหามาฝากนะครับวันนี้นะครับเฮาก็ได้หลายเตอร์บุญครับมีแต่งามๆเลยเนาะ
เห็ดเลี้ยง
จากแรกๆเฮาก็ เปิดด้วยเห็ดละโงกคู่หนึงนะครับโอ้เงาแฮง
สามดอกเลยคู่หนึ่งแล้วก็อีกดอก
คู่แรกอันนี้เห็ดละโงกคู่แฝดเนาะ
อืม
<laughs> สุดยอดงามจริงเลยครับแม่
งามแฮง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สลัดลาไปก่อนได้บอกกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาลุ้นกันค่ะแต่ละมื้อ
อันมาน นี่ครับ
ว่าสิได้เห็ดหลาย
ที่ออกก่อนมื้อนี้คือฝนจะตกได้ครับมันครึ้มมากนะครับ ครึ้มตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ยุงก็หลาย
แล้วเอาน้ำไป
ไป
ฝนจะมาแล้ว
ยุงก็หลายแรง